สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ วันนี้มาถึงเรื่องราวของ Diablo 4 part ที่ 3 กันแล้วนะครับ โอเคครับ ท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง เรื่องนะครับก็หลังจากที่จบ part ที่ 2 ไปแล้วนะครับ ตอนที่ปราบแอสทารอตได้ แล้วก็รับรู้นะครับแผนการบางอย่างของลิลิตแล้ว ตอนนี้ครับตัวเอกของเราก็เดินทางมาที่ไดสเตรปนะครับเพื่อที่จะมาพบกับโลลัสนะครับเข้ามาที่เมืองที่ชื่อว่าเคทบาดูนะครับตอนที่มาพบโลลัสเนี่ยเขาก็เห็นนะครับว่าโลลัสกลายเป็นตะเฒ่าขี้เมาครับนอนคุดคู้นะครับอยู่ในกองดินกองโคลนตรงคอกสัตว์นะครับเมาไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งชาวบ้านเนี่ยครับเขาก็บอกว่าโลลัสเนี่ยมาถึงที่เนี่ยเมื่อวันก่อน แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นโฮราดิมนะครับ แล้วก็เล่าว่านะมีการที่ตัวเขาเองเนี่ยมาตามหาชายผิวซีดนะครับ ซึ่งเป็นสมุนของลิลิต แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่เชื่อเขาสักเท่าไหร่นะครับ แถมยังเล่าอีกว่าตาคนนี้บอกว่าเป็นโฮราดริมก็จริง แต่ว่ากินเหล้าอย่างกับวัวเนี่ยกินเหล้าเข้าไปมากมายเลย ซึ่งพอตัวเอกของเราเนี่ยก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่าเขามาตามหานะชายผิวซีดจริงๆที่เป็นสมุนของลิลิตเนี่ยชาวบ้านก็ดันบอกตัวเอกเราอีกครับว่าแกสองคนน่ะอยู่ให้ห่างๆจากขวดเหล้าไว้หน่อยแล้วกันนะครับก็อารมณ์ประมาณว่าหาว่าตัวเอกของเราเนี่ยเมาเหมือนกันแหละ ซึ่งตัวเอกก็บอกกับชาวบ้านครับว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการกับตัวของโลลัสเองนะพอตัวเอกของเราเนี่ยครับมาคุยกับโลลัสเนี่ยโลลัสก็เลยบอกครับว่าโอ๊ยเนี่ยเขาเนี่ยถูกโจมตีนะตัวเอกก็ถามว่าเฮ้ยอะไรเหรออะไรมาโจมตีก็บอกอ๋อถูกโจมตีด้วยขวดเหล้าเนี่ยจากมือของเขาเองเนี่ยก็กลายเป็นตะแก่ขี้เมาซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็เล่าด้วยนะครับว่าเหมือนจะโดนโจมตีจากแพะด้วยมั้งอะไรแบบนี้ครับแล้วก็พอตัวเอกของเราเนี่ยเริ่มถามนะครับโลลัสเกี่ยวกับชายผิวซีดที่มาตามหาว่าเฮ้ยตกลงไอ้ชายผิวซีดที่มาตามหาเนี่ยตกลงมันคือใครได้เรื่องอะไรไหมโลลัสก็บอกว่ารู้แล้วล่ะว่าชายผิวซีดคนนี้คือเอไลอัสนะเขาเนี่ยเคยเป็นโฮดาริมมาก่อนแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของโลลัสนี่แหละซึ่งนะครับตัวของเอเลอัสเนี่ยแหละครับเป็นคนที่วางแผนในการอัญเชิญลิลิตมาบน Sanctuary แห่งนี้แล้วโลลัสก็บอกตัวเอกของเราครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองนี้นี่แหละเธอเนี่ยมีข่าวสารสำคัญให้ไปเอาข่าวสารจากผู้หญิงคนนั้นนะตัวเอกของเราครับก็เลยจะต้องออกไปหาผู้หญิงคนนั้นพอเจอผู้หญิงที่เป็นสายข่าวสารสำคัญนะครับของโลลัสเนี่ยเธอก็บอกว่ามันไม่มีข่าวอะไรเลยนะที่ออกมาจากอารามโอเบเนี่ยไม่มีเลยมีแต่เพียงว่ามีข่าวลือนะว่ามีชายผิวซีดเนี่ยไปที่หุบเขาอับรูแค่นั้นนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยกลับมาหาโลลัสครับแล้วก็เขาก็เริ่มคุยกับโลลัสว่ามันไม่มีข่าวอะไรออกมาจากอารามโอเบเลยนะซึ่งโลลัสก็บอกเฮ้ยมันน่าแปลกมากเลยนะเพราะว่าตอนที่เขามาถึงที่นี่เนี่ยเขาเนี่ยก็ส่งจดหมายถึงเจ้าอาวาสของอารามโอเบนะซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยก็น่าจะมีอะไรตอบมาบ้างสิ ซึ่งตอนนั้นเองครับตัวเอกของเราก็บอกต่อไปครับว่าแต่มันมีข่าวเรื่องชายผิวซีดไปที่หุบเขาอับรารูนะ โลลัสก็บอกว่าอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมไม่รีบบอกเล่างั้นเนี่ยเราจะต้องรีบไปที่หุบเขานั่นแล้วแหละเขาเนี่ยจะไปรออยู่ที่หุบเขานะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะยังไม่ทิ้งนะการตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอารามออเบนะซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยครับก็เลือกที่จะติดตามโลลัสนะครับไปที่หุบเขาอาบารูก่อนซึ่งพอไปถึงที่นั่นเนี่ยครับก็พบว่ามีพ่อค้าเนี่ยครับถูกฆ่าตายเป็นศพมากมายเลยจากฝีมือของปีศาจโลลัสก็บอกกับเราครับว่าจริงๆเขาตั้งใจจะมาหาข้อมูลนะว่าใครเนี่ยเห็นชายผิวซีดคนนั้นบ้างแต่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยถูกฆ่าปิดปากจากปีศาจไปหมดเลยซึ่งปีศาจพวกนี้เอเลอัสเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อัญเชิญมานั่นแหละทั้งสองคนครับก็เลยไปตรวจสอบที่หุบเขานะครับพวกเขาเข้าลึกไปเรื่อยๆในหุบเขาจนในที่สุดครับเขาก็เจอกับวงเวทอัญเชิญครับแล้วก็มีการเปิดประตูมิติให้มีปีศาจเนี่ยออกมาจากประตูมิตินั้นนะครับซึ่งก็ผุดขึ้นมาจากผืนดินโลลัสก็บอกครับว่าให้เราเนี่ยจัดการฆ่าปีศาจพวกเขา ฆ่าปีศาจเหล่านั้นนะโทษทีนะครับระหว่างนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะปิดประตูมิติที่อัญเชิญปีศาจพวกนี้มาซึ่งหลังจากที่เราจัดการปีศาจพวกนี้แล้วโลลัสก็ปิดประตูมิติได้เนี่ยโลลัสบอกเราครับว่ามันดูง่ายเกินไปที่จะมีแค่นี้เอเลอัสเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรแค่นี้แน่ๆที่ทางด้านเหนือเนี่ยมันมีบ้านอยู่ให้เราเนี่ยไปตรวจสอบบ้านที่อยู่ด้านเหนือละกันซึ่งทั้งสองคนครับก็ขึ้นไปตรวจสอบบ้านที่อยู่ด้านเหนือนะครับข้างในนั้นเนี่ยเราก็พบนะครับพบแท่นบูชาพบรูปปั้นนะครับแล้วก็พบเลือดกองเต็มเลยแล้วก็ยังมีศพคนด้วยซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยครับก็ไปพบบันทึกของเจ้าของบ้านนะครับคนคนนี้เขาชื่อว่าเกนบาซึ่งจากข้อมูลในบันทึกของเกนบาเนี่ยครับก็ระบุเอาไว้ว่าครับเอเลอัสเนี่ยได้มาหาเกนบาครับแล้วก็ทำให้ตัวของตัวเอกของเรากับโลลัสเนี่ยรู้แล้วว่าเกนบาเนี่ยเขาเนี่ยบูชาลิลิตแล้วก็ตัวเกนบากับเอเลอัสเนี่ยน่าจะกำลังทำอะไรบางอย่างครับเพื่อสร้างโลกใหม่ขึ้นมาซึ่งนะครับตอนที่โลลัสเข้าไปข้างในเนี่ยครับเขาก็บอกกับตัวเอกของเราว่าจากสภาพการทั้งหมดแล้วเนี่ยเอเลอัสเนี่ยมันน่าจะจากไปนานแล้วล่ะแล้วเกนบาเนี่ยคงเป็นผู้อัญเชิญของเอเลอัสนั่นแหละซึ่งเขาอ่ะค่อนข้างแน่ใจว่าเอเลอัสตอนนี้ล่อลวงให้เกนบาเนี่ยมาอยู่ข้างของตัวเขาเองได้แล้วทั้งสองคนครับก็เลยออกไปสำรวจถ้ำที่อยู่ข้างหลังบ้านของเกนบาครับซึ่งตอนที่เข้าไปในถ้ำแห่งนั้นเนี่ยก็เจอเกนบาจริงๆครับ ตัวของโลลัสเนี่ยครับพยายามที่จะหลอกนะครับเกนบาบอกว่าเขาเนี่ยถูกส่งมานะโดย master เอเลอัสเนี่ยให้ส่งมาช่วยตอนนี้เนี่ย master อยู่ไหน แต่มันกลายเป็นว่านะครับตัวของเกนบาเนี่ยรู้ทัน แล้วก็บอกว่าแกเนี่ยมันโกหกแน่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้ master ซึ่งก็หมายถึงเอไลอัสเนี่ยได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการไปแล้ว พวกแกเนี่ยโกหก เขาก็เลยทำการนะครับอัญเชิญปีศาจต่างๆออกมา ให้มาต่อสู้กับตัวเอกของเรา ตอนที่สามารถจัดการกับปีศาจกับตัวของเกนบาได้เนี่ยเกนบาครับก็วิงวอนนะครับต่อตัวของเอไลอัสซึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงของเอไลอัสเนี่ยดังขึ้นมาบอกว่าเขาเนี่ยรอโลลัสมานานแล้วล่ะ แล้วก็เขามีของขวัญให้โลลัสด้วยนะ ซึ่งนะครับมันก็กลายเป็นปีศาจขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับถูกเชิญออกมามันชื่อว่ามามอนนะครับซึ่งตอนนี้ครับตัวเอกของเราเนี่ยก็จะต้องสู้กับทั้งมามอนแล้วก็เกนบานะครับซึ่งหลังจากที่จัดการเจ้าปีศาจมามอนเสร็จแล้วเนี่ยโลลัสก็บอกกับเรานะครับว่าข่าวร้ายเนี่ยมันก็คือว่าตอนนี้จากสิ่งที่เกนบาบอกว่าเอเลอัสได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องกำลังจะทำสิ่งที่มันร้ายกาจมากๆแน่นอนเลยแต่ข่าวดีก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าเจ้าปีศาจที่เอเลอัสส่งมาเนี่ยมันเนี่ยต้องการการบูชายัญจากมนุษย์จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างของมนุษย์เนี่ยอยู่ในท้องมันแน่ๆถ้าเราผ่าท้องของมันดูเนี่ยก็จะรู้นะว่ามนุษย์ที่อยู่ในท้องเนี่ยมาจากที่ไหนอาจจะหาต้นตอของเอเลอัสได้ซึ่งตัวของโลลัสเนี่ยครับเขาเนี่ยจะไปผ่าพิสูจน์นะครับที่เมืองเคสบาดูก็คือจะกลับไปที่เคสบาดูนั่นแหละซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยต้องการให้เราไปสืบเรื่องที่อารามออเบนะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ทำไมมันไม่มีการตอบข่าวอะไรมาที่ตัวของโลลัสเลยตัวเอกของเรานะครับก็เลยไปที่อารามโอเบซึ่งที่นั่นเนี่ยครับตัวเอกของเราพบว่ามันไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยนักบวชอะไรที่อารามเนี้ยก็ไม่มีนะครับแต่พอเขาไปข้างในลึกๆเขากลับถูกโจมตีจากเหล่าพูดผีวิญญาณต่างๆนะครับตัวเอกของเราก็เลยฝ่าฝูงพูดผีวิญญาณพวกนี้เข้าไปลึกเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับก็เจอนักบวชของอารามนี้คนหนึ่งเขาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยได้เปิดประตูออกและเจ้าปีศาจผิวซีดนั่นน่ะมันก็ยิ้มออกมาแล้วมันก็นำความรู้ต้องห้ามที่นี่ไป ตัวเราเนี่ยบอกให้นักบวชเนี่ยออกไปจากที่นี่ซะเราเนี่ยได้เคลียร์เส้นทางให้เรียบร้อยแล้วแต่นักบวชคนนั้นนะครับกลับบอกว่ามันไม่มีทางออกหรอกความรู้ต้องห้ามเหล่านี้จะต้องไม่ถูกนำออกไปเราเนี่ยจะต้องปกป้องสถานที่ที่เก็บตำราเหล่านั้นน่ะไว้ให้ได้จากนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็เสียชีวิตลงไปนะครับแล้วก็มีพูดผีวิญญาณเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาสู้กับตัวเอกของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนที่นักบวชคนนี้ครับก่อนจะเสียชีวิตลงไปเนี่ยเขาก็พูดคำอะไรบางอย่างนะครับที่ดูเป็นปริศนาออกมาซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็จดจำคำเหล่านี้เอาไว้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ตามเจ้าอาวาสเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับด้านลึกของในวิหารโอเบเลยซึ่งนะครับจากคำใบ้ที่นักบวชคนนั้นกล่าวมาเนี่ยมันกลายเป็นคำสลักนะครับอยู่ใน รูปปั้นต่างๆซึ่งเราก็ใช้คำเหล่านี้ในการเปิดประตูนะครับเข้าไปหาเจ้าอาวาสซึ่งตอนที่เจอเจ้าอาวาสของอารามโอเบเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสมควรจะถูกแผดเผาให้ตายเลยจากเรื่องที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เขาทำเอไลอัสเนี่ยบอกเขาว่า Sanctuary เนี่ยมันใกล้จะล่มสลายเต็มทีแล้วแล้วก็มีแต่ตัวเจ้าอาวาสเท่านั้นแหละที่สามารถจะช่วยได้ซึ่งเจ้าอาวาสก็เล่าอีกครับว่าเอไลอัสเนี่ยจะอัญเชิญ Lesser Evil มาเขาเนี่ยได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการไปแล้วแล้วก็ฆ่านักวิชาการที่นี่ทุกคนทิ้งด้วยนะครับระหว่างที่คุยกันอยู่นั่นเองเนี่ยครับก็ปรากฏภูตผีวิญญาณขึ้นมากมายเลยนะครับตัวของเจ้าอาวาสเนี่ยก็กล่าวคำเสียใจจากเรื่องที่เกิดขึ้นภูตผีวิญญาณพวกนี้นะครับเข้าไปในร่างกายของเจ้าอาวาสนะครับแล้วมันก็เกิดเป็นเอเดลอนนะครับ of Obey ซึ่งก็เป็นภูตผีวิญญาณขนาดใหญ่นะครับทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยก็จะต้องสู้กับเจ้าสิ่งนี้ที่มันรวมเข้าไปในร่างของเจ้าอาวาสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จัดการได้แล้วเนี่ยเขาก็มาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้โลลัสฟังครับหลังจากโลลัสรู้ว่ามันมีแผนจะอัญเชิญ Lesser Evil ออกมาเนี่ยตัวของโลลัสเองครับเขาก็ตกใจอยู่พอสมควรแล้วก็ถามตัวเอกของเราว่า Lesser Evil ตัวไหนที่จะอัญเชิญมาซึ่งตัวเอกของเราก็บอกว่ารู้แค่นี้แหละไม่รู้มากไปกว่านี้แล้วล่ะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนครับก็พากันไปผ่าพิสูจน์นะครับท้องของเจ้าปีศาจซึ่งก็เจอชิ้นส่วนของมนุษย์นะครับแล้วก็เจอ สัญลักษณ์อะไรบางอย่างในนั้นด้วยซึ่งชาวบ้านที่ดูการผ่าเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะไม่พอใจนะครับแล้วก็บอกให้โลลัสเนี่ยเคารพคนตายบ้างแต่โลลัสก็บอกว่าคนตายเนี่ยมันได้รับการเคารพอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกถ้าคนเป็นเนี่ยมันยังอยู่ในอันตรายซึ่งจากการที่ผ่าพิสูจน์ครั้งนี้นะครับก็ทำให้รู้ว่าต้นตอของมนุษย์ที่ถูกบูชายัญเนี่ยแล้วก็มาอยู่ในท้องของเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยมันมาจากกูรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่กูราเนี่ยมีผู้ปกครองใหม่แล้วมันเกิดการโจมตีขึ้นทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่นั่นนะครับที่นั่นเนี่ยตัวเอกของเราตามไปพบกับโลลัสนะครับแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นนางโจรที่เป็นสายข่าวของโลลัสด้วยเนี่ยชื่อว่าโซลายาอยู่ที่นั่นนะครับโลลัสบอกว่าตอนนี้ถ้าเอไลอัสอยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ในปราการอันแข็งแกร่งนะครับมีทั้งกำแพงมีทั้งป้อมมากมายแล้วก็มีคนปกป้องเขาอยู่เราคงไม่สามารถที่จะเดินไปเคาะประตูแล้วก็เข้าไปในนั้นได้หรอกก็เหมือนโลลัสนะครับพูดจาเหมือนจะถอดใจนิดหนึ่งแต่ในตอนนั้นเองนะครับโซลายาที่เป็นสายข่าวนะครับเป็นนางโจรสายข่าวของโลลัสเนี่ยเธอก็พูดขึ้นครับว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจับไว้ที่คุกของเมืองเมืองนี้ที่กูราเนี่ยซึ่งหญิงสาวคนนั้นเนี่ยรู้นะว่ามันมีทางลับอยู่เธอจะบอกเส้นทางลับได้เธอเนี่ยชื่อว่าโอยุนแต่ว่าตัวเอกของเราเนี่ยต้องไปช่วยเธอออกมานะซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับตัวของโลลัสเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่ามันอาจจะเต็มไปด้วยศัตรูในเส้นทางลับนั้นแล้วก็ได้เส้นทางลับมันอาจจะถล่มอาจจะพังไปแล้วก็ได้จะฝ่าอันตรายไปช่วยออกมาได้ยังไงเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะ เชื่อในสิ่งที่โซลาย่าบอกแต่ว่านะครับหลังจากเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยตัวเอกของเราครับเขาก็ตัดสินใจครับว่ามันน่าจะเป็นหนทางเดียวแหละฉะนั้นเนี่ยครับเขาก็เลยจะบุกเข้าไปในคุกของเมืองเนี่ยเพื่อไปช่วยนะครับผู้หญิงที่ชื่อโอยูนออกมาซึ่งนะครับตอนที่เราบุกเข้าไปเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าครับตอนนี้มันเต็มไปด้วยเผ่ามนุษย์กินคนนะครับที่มาเข้ายึดครองเมืองกูราอยู่ซึ่งนะครับตัวของเขาก็ฝ่าเข้าไปในคุกเรื่อยๆในที่สุดก็เข้าถึงตัวโอยูนครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยว่าตอนที่เมืองแตกเนี่ยถูกเข้ามาโจมตีทำไมเธอไม่หนีซึ่งเธอก็บอกว่านะครับตัวเธอเนี่ยรอเนี่ยตัวของโซลาย่าอยู่แต่โซลาย่าก็ไม่มาสักทีซึ่งตัวเอกของเราก็บอกว่านี่แหละเขาเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วนะพร้อมจะไปหรือยังแล้วเขาก็พาตัวของโอยูนออกมาครับในที่สุดก็ช่วยเหลือโอยูนแล้วก็พากลับออกมาพบกับโซลาย่าได้ทั้งสองคนพบกันก็ดีใจมากครับแล้วก็สวมกอดกันใหญ่เลยตรงนี้นะครับน่าจะเข้าใจได้ว่านะครับสองคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนรักกันนะครับทั้งสองก็กล่าวขอบคุณตัวเอกของเราแล้วก็บอกว่าทางลับอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นเนี่ยครับทั้งสองคนเนี่ยก็ขี่ม้าจากไปนะครับตัวของโลลัสกับตัวของตัวเอกเราเนี่ยก็คุยกันว่าแล้วนี่สองคนนี้จะรู้ไหมเนี่ยว่า ม้าเนี่ยมันเป็นม้าของพ่อค้าที่ไปจิกมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากที่สองคนเนี่ยจากไปแล้วเนี่ยพวกเขานะครับก็เลยเข้าไปในทางลับนะครับที่ตัวของโอยูนกับโซลาย่าบอกซึ่งนะครับสองคนเนี่ยก็สามารถที่จะบุกฝ่านะครับเข้าไปในทางลับได้จนในที่สุดแล้วเนี่ยก็เข้ามาถึงตัวใจกลางเมืองนะครับแล้วเขาก็แอบฟังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผ่านรอยแตกของผนังตรงนั้นเนี่ยครับก็ได้พบครับว่ามันมีเจ้าแห่งมนุษย์กินคนเนี่ยที่ชื่อว่าเจ้าโบรกำลังคุยนะครับกับนักบวชในลัทธิบูชาลิลิตของเอเลอัสอยู่ซึ่งโบรนะครับก็บอกว่าเอาเนื้อมาอีกเขาต้องการเนื้อเอาเนื้อมาแต่ว่าคนอื่นๆก็บอกว่านะครับนักบวชทั้งสองก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแกจะได้เนื้ออีกมากมายเลยตอนนี้รอให้เป้าหมายของท่านเอเลอัสเนี่ยมันประสบผลสำเร็จก่อนซึ่งโบรก็ต้องการจะรู้ครับว่าเป้าหมายคืออะไรตัวของเอเลอัสเนี่ยจะทำอะไรเขาก็เลยขู่นะครับนักบวชคนหนึ่งด้วยการฆ่านักบวชอีกคนหนึ่งเขาก็เลยเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับว่าแผนการของตัวของเอเลอัสเนี่ยต้องการที่จะปลุก Lesser Evil นะครับก็คือ Lesser Evil ที่ชื่อว่า Andariel นะครับเจ้าแห่งความทุกข์ทรมานขึ้นมานะครับซึ่งหลังจากตัวเอกเรารู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็บุกฝ่าเข้าไปด้านในครับเจอทั้งปีศาจเจอทั้งพวกนักบวชนะครับในลัทธิที่บูชาลิลิตจนในที่สุดแล้วเนี่ยครับ เข้าไปถึงด้านในแล้วก็สำรวจจากเอกสารต่างๆก็ทำให้รู้ครับว่าเอไลอัสเนี่ยต้องการที่จะสังเวยเนี่ยเมืองกูราเนี่ยทั้งเมืองเลยเพราะว่าตัวของอันดาเรียลเนี่ยครับผูกกับหัวใจของเมืองนี้เอาไว้แล้วเขาจะต้องการเปลี่ยนเมืองนี้เป็นความทุกข์ทรมานถวายให้กับอันดาเรลเพื่อให้อันดาเรลเนี่ยฟื้นคืนขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ โลลัสนะครับก็เริ่มที่จะเล่าบางอย่างให้ตัวเอกของเราฟังด้วยว่าเหตุที่เอไลอัสเป็นแบบนี้ก็เพราะตัวเขาเองนี่แหละเอไลอัสต้องการบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาให้ไม่ได้จนในที่สุดแล้วลิลิธสามารถที่จะให้สิ่งนี้กับเอไลอัสได้เขาจึงหันไปหาตัวของลิลิธซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของโลลัสไม่สามารถที่จะหยุดเอไลอัสได้แต่ตอนนี้เขาจะต้องการทำให้ทุกสิ่งถูกต้องแล้วล่ะเราเนี่ยจะต้องไปหยุดเอไลอัสด้วยกันนะครับพวกเขาจึงไปที่หมายต่อไปนะครับก็คือภูเขาซีโวซึ่งตัวของโลลัสก็เล่าให้ตัวเอกของเราฟังครับว่าที่ภูเขาซีโวเนี่ยมันเป็นสถานที่ของกลุ่มคนที่เป็นลัทธิบูชา3ปีศาจแล้วตัวของเอไลอัสเนี่ยก็คงจะต้องการไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวิหารของ3ปีศาจเนี่ยแต่การจะเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถจะเข้าไปได้ง่ายๆเพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ยจะต้องไปรับการอวยพรจากปีศาจทั้ง3ที่แท่นบูชาซะก่อนพวกเขาก็ฝ่าฝูงปีศาจเข้าไปนะครับจนไปถึงที่แท่นบูชาแรกนะครับก็คือแท่นบูชาของเบล ตัวของโลลัสก็บอกให้ตัวเอกของเราครับเอ่ยนามที่แท้จริงของเบลออกมาก็คือทาเบลลอสนะครับหลังจากที่ตัวเอกของเราเอ่ยนามนี้ออกมาเพื่อขอรับการอวยพรเนี่ยตัวเขาเองก็เจ็บเจียนตายเลยครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้นะครับหลังจากนั้นพวกเขาไปแท่นบูชาที่2เป็นของเดียโบรแล้วก็เอ่ยนามจริงของเดียโบรมาก็คืออัลเดียโบลอสซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็เจ็บเจียนตายเหมือนกันนะครับตอนที่ไปถึงแท่นบูชาที่3แท่นบูชาของเมมฟิสโตโลลัสเกิดเป็นห่วงนะครับว่าตัวเอกของเราเนี่ยมันจะทำไม่สำเร็จนะครับอย่าทำเลยแต่ตัวเอกของเราก็บอกว่าเขาไหวเขาทำได้บอกชื่อของเมมฟิสโตมาเขาต้องการคำอวยพรของเมมฟิสโตถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาครับสุดท้ายโลลัสก็ยอมเขาก็เลยเอ่ยนามของเมมฟิสโตมานะครับก็คือดาวเมลฟิสตอสตอนนั้นเองครับตัวเอกของเราเนี่ยก็เจอประตูมิติเปิดขึ้นนะครับพอเข้าไปในนั้นเนี่ยเขาก็เจอเจ้าหมาป่าครับหมาป่าที่เขาเห็นในนิมิตตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเนี่ยแหละครับทำให้ปะติดปะต่อได้ครับว่าไอ้หมาป่าตัวนี้มันคือเมมฟิสโตนั่นแหละ ซึ่งจากการที่ได้คุยกันนะครับเมมฟิสโตก็บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ข้างเดียวของตัวเอกนะ ตัวเอกเนี่ยก็ควรจะเอาความโกรธเกลียดทั้งหมดเนี่ยความโกรธพลังต่างๆที่มีเนี่ยที่จะมาลงที่เขาเนี่ยเอาไปลงที่ตัวของลิลิธเธอแล้วก็เล่าครับว่าตัวของเมมฟิสโตเนี่ยครับถูกขับไล่กลับไปยังที่ Burning Hell แล้วตอนนี้พลังของมันก็ยังไม่กลับมานะครับร่างของมันพลังของมันเนี่ยกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นกำลังเริ่มกลับมาอย่างช้าๆทำให้ตอนนี้พลังของเมมฟิสโตเนี่ยมีจำกัดนะครับยังไงก็ตามเนี่ยเมมฟิสโตเนี่ยมันจะช่วยเราเพราะว่าเป้าหมายของเมมฟิสโตก็คือเป้าหมายเดียวกับเราก็คือตัวของลิลิธนั่นแหละและจากการคุยกันครับเมมฟิสโตก็ยังบอกอีกว่าครับว่าคนที่ทำลายล้างภูเขาอาเรสเนี่ยซึ่งเป็นบ้านของเหล่าบาบาเรียนเนี่ยก็คือเบลนะน้องชายของมันไม่ใช่ตัวมันนะตัวมันไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องเอาไว้แต่ถ้าตัวเอกจะโกรธเกลียดมันแล้วก็ hatred ความโกรธเกลียดแบบนั้นเนี่ยมันก็ยินดีที่จะรับเอาไว้แล้วมันก็ให้คำอวยพรกับตัวเอกของเราครับหลังจากนั้นตัวเอกของเราเนี่ยก็กลับออกไปนะครับจากทางประตูมิติซึ่งนะครับตอนนี้ตัวเอกของเราเนี่ยได้รับการอวยพรจากปีศาจทั้ง3แล้วเขาก็เลยกลับมาพบกับโลลัสนะครับซึ่งโลลัสก็บอกว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยเข้าไปที่ในวิหารของ3ปีศาจได้แล้วแหละเขาก็เลยฝ่าฟันนะครับเข้าไปในวิหาร3ปีศาจซึ่งมีปีศาจมากมายอยู่ในนั้นนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปถึงตัวของเอเรอัสที่กำลังทำพิธีที่จะปลุกอันดาเรลขึ้นมาโดยใช้หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยครับเป็นภาชนะซึ่งจากการที่กำลังทำพิธีตรงนี้อยู่เนี่ยครับโลลัสเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าไปแล้วก็แทงคอของเอเลอัสนะครับซึ่งหลังจากที่เขาแทงไปเนี่ยมันก็พบว่าครับเอเลอัสเนี่ยไม่ตายนะครับเลือดที่กำลังทำพิธีที่ล่องลอยอยู่เนี่ยก็สาดออกมาเต็มเลยนะครับ ที่สุดแล้วโลลัสเนี่ยก็จะต้องพาหญิงสาวคนนั้นออกมาซึ่งมันมีตัวร้ายอีกตัวหนึ่งครับก็คือเจ้าบรอลที่เป็นหัวหน้าของเหล่ามนุษย์กินคนทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยนะครับทำให้ตอนระหว่างที่โลลัสพาหญิงสาวคนนั้นหนีออกไปตัวเอกของเราครับก็เลยจะต้องไปปะทะกับเจ้าบรอลเอาไว้จนในที่สุดแล้วเนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยสามารถที่จะสังหารเจ้าบรอลได้นะครับแล้วก็ตามมาสมทบกับโลลัสนะครับตอนที่คุยกับหญิงสาวคนนั้นอยู่เนี่ยหญิงสาวคนนั้นบอกครับว่าเธอรู้สึกเหมือนมี อะไรบางอย่างเผาไหม้นะครับเคลื่อนตัวไปเต็มร่างของเธอเลยนั่นแปลว่าเธอเริ่มมีการผูกพันธะอะไรบางอย่างกับอันดาเรลแล้วนะครับเธอเล่าให้ฟังว่าตัวของเธอเนี่ยชื่อว่าทาอิชานะครับในตอนนั้นเนี่ยเธอก็เล่าอีกครับว่าเธอเนี่ยรับรู้มาว่านะนอกจากตัวของเอลิอัสเนี่ยมันฆ่าไม่ตายแล้วเนี่ยเอลิอัสเองเนี่ยยังอยู่ที่ราชวังแห่งหนึ่งซึ่งราชวังแห่งนี้เนี่ยอยู่ทางตะวันออกของเคจิสตันนะครับโลลัสก็เลยบอกตัวเอกครับว่าให้ไปพบเขาที่ทาซารักนะครับเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ที่อาณาจักรเคจิสตันตอนที่ตัวเอกของเราเนี่ยครับตามไปถึงที่เมืองทาซารักแล้วเนี่ยโลลัสครับก็บอกให้เราทราบว่านะครับเขาเนี่ยไป หาข้อมูลข่าวสารต่างๆมา แล้วก็พบว่ามีการล่ำลือกันครับว่ามีจอมเวทคนหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่ในราชวัง ซึ่งราชวังเนี่ยครับมันจะอยู่ท่ามกลางพายุทรายนิรันดร์นะครับให้เราเนี่ยไปสืบข่าวจากชาวบ้านเพื่อหาวิธีที่จะข้ามพายุทรายนิรันดร์แห่งนี้นะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยเริ่มไปคุยกับชาวบ้าน จนในที่สุดครับก็ประติดประต่อข้อมูลได้นะครับว่ามันมีคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะนำทางข้ามพายุทรายนิรันดร์นี้ไปได้ เขาก็เลยกลับมาบอกกับโลลัสครับ แต่ในตอนที่กลับมาพบกับโลลัสเนี่ยก็พบว่าไทอิชาเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับ โลลัสบอกว่าไทอิชาเนี่ยพบเจอที่ที่จะช่วยให้เธอเนี่ยควบคุมพลังของอันดาเรลได้
Fireflies
แล้วก็มันน่าจะเป็นการปลอดภัยกว่าที่จะให้ตัวของไทชาเนี่ยอยู่ที่เมืองทาซารัก ปลอดภัยกว่าการที่จะพาเธอฝ่าพายุทรายนิรันดร์ไปด้วยกันนะครับ ทั้งสองคนจึงเดินทางไปด้วยกันนะครับ ไปที่ Argentech Riverbank เป็นสถานที่ที่เขารู้ว่านะครับมันมี ตัวของผู้ที่นำทางผ่านทะเลทรายนิรันดร์ได้นะครับ ก็เลยบุกเข้าไปที่นั่น แต่ก็พบว่าครับที่นั่นเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลุ่มโจร ก็เลยเกิดนะครับการปะทะกันในที่สุดนะครับ พวกเขาเนี่ยไปถึงห้องด้านหลังได้ ซึ่งเป็นห้องที่มีชายชราคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่นั่น ซึ่ง ชายชราคนนี้ครับ ในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นOld Man Stranger นะครับ เป็นชายชรา แปลกๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วชายชราคนนี้นะครับมีชื่อเขาคือกัปตันเมซิฟนะครับ กัปตันเมซิฟเป็นตัวละครที่ปรากฏใน Diablo ภาค 2 นะครับ เป็นกัปตันเรือที่พาตัวเอกของเราเนี่ยข้ามผ่านนะครับจากที่ลาสโกเลนนะครับที่เป็นทะเลทรายเนี่ยไปตามล่าตัวเจ้าเบลนะครับที่ไม่ใช่เบลโทษทีครับตามล่าตัวเมมฟิสโตนะครับที่คูรัส ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยครับมันก็ผ่านมา 70 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เมซิฟเนี่ยกลายเป็นชายที่แก่ชรามาก ไม่ได้เป็นกัปตันผู้ยิ่งใหญ่เหมือนตอนที่เห็นในภาค 2 แล้ว ซึ่งในตอนที่เมซิฟนะครับเห็นตัวของโลลัสครั้งแรกเนี่ยเขาเข้าใจผิดคิดว่าโลลัสเป็นเด็กการ์ดเคนด้วยซ้ำซึ่งโลลัสเองก็ต้องอธิบายครับว่าเด็กการ์ดเคนน่ะตายไปนานแล้ว เขาไม่ใช่เด็กการ์ดเคนนะ แล้วเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากตัวของเมชิฟ อยากให้เมชิฟเนี่ยพาข้ามทะเลทรายพายุทรายนิรันดร์ไปที่ราชวังหน่อย ซึ่งตรงนี้ครับพอได้ยินเรื่องราวต่างๆเมชิฟนะครับเขาก็ดีใจบอกว่าโอ้ยการประจนภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เขาก็เลยพาไปครับ ที่สุดแล้วเนี่ยตัวของเมชิฟเนี่ยก็พาตัวเอกของเรากับโลลัสครับข้ามทะเลทรายนิรันดร์ไปจนถึงราชวังที่เป็นที่อยู่ของเอเลอัสได้นะครับ ในตอนที่มาถึงด้านหน้าเนี่ยโลลัสก็บอกว่าเมซิฟไม่ต้องตามเมชิฟเนี่ยไม่ต้องตามเข้าไปนะ อยู่ที่นี่ไม่ต้องไปไหนเลย ซึ่งเมชิฟก็บอกครับว่าโอเคอ่ะได้ได้ได้เขาจะอยู่นิ่งๆ เป็นเด็กดีอยู่ที่นี่เขาจะไม่ตามเข้าไป ทำให้ตัวเอกของเรากับโลลัสเนี่ยครับเข้าไปกันแค่2คน ซึ่งจากการที่เขาเข้าไปนะครับเขาไปเจอพวกผู้คนต่างๆมากมายนะครับที่เป็นสาวกลัทธิที่บูชาลิลิธแล้วตัวของโลลัสเนี่ยครับก็ทำการหลอกลวงนะครับคนเหล่านั้นว่าเขาเองเนี่ยก็ฝ่าพายุสายนิรันดร์มาได้ไงล่ะเขาเนี่ยเป็นคนที่บูชาลิลิธเหมือนกันขอเขาเข้าไปข้างในราชวังหน่อย ซึ่งก็กลายเป็นว่าครับเข้าไปได้จริงๆ แต่พอเข้าไปถึงส่วนลึกข้างในของราชวังแล้วเนี่ยก็เจอครับกับตัวของเอไลอัสซึ่งเอไลอัสเนี่ยครับก็บอกว่าอ๋อก็เป็นตัวของโลลัสนี่เองเขาก็รอจะเจอโลลัสอยู่ ซึ่งโลลัสก็พูดบางอย่างออกมาครับว่า ตัวของเอไลอัสเนี่ยใช้ Sightless Eyes ใช่ไหมของวิเศษชิ้นหนึ่งในการที่จะเฝ้ามองพวกเขาอยู่ถึงรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเลยนะครับในที่สุดแล้วครับตัวเอกของเรากับโลลัสเนี่ยก็ปะทะกับเอไลอัสครับแล้วก็สังหารเอไลอัสลงได้จนในที่สุดแล้วเนี่ยตัวเอกของเราครับก็ไปพบกับกลีบเลือดของลิลิธแล้วก็เห็นภาพนิมิตอีกครับซึ่งในภาพนิมิตเนี่ยครับก็เห็นนะครับว่ามันเหมือนมีนักบวชคนหนึ่งนะครับที่บูชานะครับปีศาจทั้ง3อยู่บูชา Prime Evil อยู่แล้วก็ถูกหมาป่านะครับเข้ามากัดเข้ามาทำร้ายตัวของเอไลอัสเนี่ยครับก็คุยกับลิลิธแล้วก็ทำให้ตัวเอกของเราครับทราบว่าลิลิธที่กลับมาที่โลกในครั้งนี้นางเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะมาช่วยใครแต่นางมาเพื่อมอบพลังให้ตรงนี้นะครับก็ทำให้รู้ว่านะครับลิลิธเนี่ยต้องการที่จะมอบพลังให้กับผู้คนเพราะว่าตัวของลิลิธเนี่ยเธอคิดว่าครับ Prime Evil นั้นจะทำลาย Sanctuary ซึ่งแน่นอนครับนางคือพระแม่ผู้สร้าง Sanctuary ขึ้นมาร่วมกับ Inarius นะครับเธอไม่ยอมเรื่องตรงนี้แล้วตัวเธอเนี่ยก็ต้องการมอบพลังให้กับผู้คนนั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมลิลิธนั้นจึงหาสาวกนะครับทำไมตัวของเอเลอัสจึงเริ่มก่อตั้งลัทธิที่บูชาลิลิธขึ้นแล้วก็ต้องการผู้คนมากมายเพราะว่าเธอต้องการจะมอบพลังให้กับผู้คนเหล่านี้เพื่อที่จะต่อสู้นะครับกับพลังของฝูงปีศาจจาก Burning Hell ในตอนที่ Prime Evil ทั้ง3กลับมานะครับ แต่พอเข้าไปลึกข้างในครับก็ปรากฏว่าเอเลอัสฆ่าไม่ตายอีกแล้วครับเขาปรากฏตัวออกมาอีกแล้วก็มีการปะทะกับตัวของเอเลอัสนะครับหลายครั้งหลายหนด้วยกันเรียกว่าฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะครับกลับมาทีไรเก่งขึ้นทุกทีมีสัตว์ประหลาดนะครับมีพวกปีศาจเนี่ยที่แข็งแกร่งขึ้นติดตามมาด้วยทุกทีนะครับตัวเอกของเรากับโลลัสครับก็เข้าไปถึงด้านในสุดแล้วก็พบนะครับที่ Sightless Eyes ของวิเศษชิ้นหนึ่งตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปะทะกันกับเอเลอัสอีกรอบหนึ่งครับซึ่งครั้งนี้ก็ปรับเอเลอัสได้อีกนั่นแหละแต่เอเลอัสก็บอกครับว่าโลลัสเนี่ยได้ Sightless Eyes ไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอกโลลัสไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับครั้งนี้ ตัวของเอเลอัสไม่กลับมาแล้วนะครับ ตัวของโลลัสเองก็รีบนะครับที่จะเอาของวิเศษ Sightless Eyes มา แล้วก็บอกให้ตัวเอกของเราอะรีบกลับออกไปจากที่นี่ก่อนที่ตัวของเอเลอัสเนี่ยมันจะกลับมานะครับ พอตอนที่ทั้งสองคนออกมาด้านนอก ก็พบครับว่าเมชิฟเนี่ยถูกทำร้ายร่างนะครับสาหัสเลย ซึ่งเขาก็ถามตัวเอกของเราครับว่าทำสำเร็จหรือเปล่า เขาเนี่ยอยากจะดื่มเหล้าอีกทีนึง แล้วก็ยื่นเหล้านะครับให้กับตัวของโลลัสแล้วก็เรียกเขาว่าเดกัดเคนอีกแล้วครับ คราวนี้เนี่ยโลลัสไม่ปฏิเสธนะครับ แล้วก็รับเหล้าที่เมชิฟเนี่ยยื่นให้มาดื่ม ท้ายที่สุดนะครับเมชิฟก็เสียชีวิตลงไป ตัวของโลลัสเนี่ยครับกลับมาพบกับไทรชานะครับที่เมืองทาสรักนะครับ แล้วก็บอกตัวเอกของเราว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยต้องการเวลา ต้องการสถานที่บางอย่างเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับว่า
Perhaps we can use it for our advantage.
Sightless Eye เนี่ยมันคืออะไร มันใช้ทำอะไรได้บ้าง
The pride of Evil
เรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับ Sightless Eye เพราะว่า Sightless Eye เนี่ยมันเป็นสิ่งที่
But Elias is not the object of anyone's pride.
ตัวของเอเลอัสเนี่ยเคยใช้มาก่อนนะครับเพื่อเฝ้า มองดูพวก
If you want to take the measure of someone, you judge them by their deeds, not their words.
เขา ซึ่งเหตุการณ์ ใน Act 3 นะครับมันก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็น
Simple as that.
Act ที่
Elias preached leading the world,
ยาวมากนะครับยาวพอสมควรเลย
not standing at anyone's corpse.
ยังไงยักษ์ขอจบคลิปนะ ครับไว้เพียงเท่านี้ก่อน
Then there was the one
เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะครับในส่วนของ
Everything Elias was
Act ที่ 4 ซึ่งเป็น
tainted by Lilith's blood, and yet
Act สุดท้าย ซึ่งยาวไม่แพ้ Act ที่ 3 เลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ยักษ์ต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยักษ์สาผู้เล่าเรื่องด้วย ใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูง ขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ